เป็นไง
จะไปชนหรือไประยองเนี่ย
ทำไม
หาทางไม่เจอ
พ่อหลงเลย
ก็โอเคนะ
เป็นไงฮะ
ภาพรวมแล้วก็ยังดีกว่าปล่อยให้กระเพาะหิว
ยังดีกว่าปล่อยให้กระเพาะหิว
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
อ๋อมาอาศัยครัวแม่ทำเมนูทางใต้นั่นแหละ
อ๋อ อะไรอ่ะ สวัสดียังอ่ะ
ยังเลย
เปิดกล้องก่อน
พี่เจี๊ยบขอเปิดกล้องก่อนนะ
ทำไมวันนี้แลดู <laughs> เปิดกล้องแลดูง่วง
ขามันก็ไม่ค่อยดีพี่มาแบบ
ไปทำอะไรมาครับเป๋
ต้องไปดูในช่องชูชาติช็อตนี้ถ่ายไม่ทันนะถ่ายไม่ได้ ตกล่องสวน สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel วันนี้ก็มาทำเมนูทางใต้เป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็นประเภทอาหารจานเดียวหรือบางคนก็จะอาจจะเรียกเป็นพวกสลัด
อาหารเส้น
ใช่อาหารเส้นใหญ่เส้นเล็กทางบ้านพี่เจี๊ยบอ่ะเรียกว่าเต้าคั่วรู้จักปะ
ข้าวคั่ว
ไม่ใช่เต้าคั่วหรือว่าเถาคั่วเถาคั่วบ้านเรา
อ๋อเถาคั่ว
ใช่ทางภาคใต้แล้วแต่พื้นที่นะพอบ้านพี่เจี๊ยบมันจะเรียกเถาคั่วถ้าจังหวัดไหนเรียกแบบไหนก็คอมเมนต์มาเจี๊ยบฟังดูก็ได้
เถาหัวไม่พูดตั้งแต่เล็กว่าเป็นเท้าหัว มาเต้าหัวเต้าหัวไม่รู้ที่อ่ะ
เดี๋ยวขอล้างวัตถุดิบก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เดี๋ยวค่อยมาดูส่วนผสม
ใช่
วะ
ทำอะไร
อ๋ออันนี้เป็นส่วนผสมอย่างนึงที่เราจะใส่ในเมนูวันนี้เราเลยต้องมาลวกก่อนนี่
ก็มันคืออะไรล่ะ
หมูสามชั้นกับเลือด
อะไร
ไก่เพราะว่าเลือดหมูมันไม่โหเลือดหมูมันไม่ได้ <laughs> ไปสุพรรณเรา
บ่งบอกเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อสุพรรณ
วันรั่งอ่ะเดี๋ยวผีจะมาทำคลิปแรงตายทางวันนะน้องใครยากแหลมั้งใครยากแหลคอมเมนต์มา แรงทางวันเลย
อย่าเปลี่ยนเป็นสุพรรณละ
ตายหัวดอ
ยัง
เมนูวันนี้อะไรวะ
เถาคั่ว
เถาหัวเมนูวันนี้คือเถาหัวมันจะต้องมีหมูสามชั้น
อย่าเนอ
ไม่ได้มันจะต้องมีหมูสามชั้นเดี๋ยวเราต้มหมูสามชั้นก่อนค่ะเลือดเดี๋ยวเราดูว่าสุกหรือยังนะ
ดูสุกยังเลย
มันเป็นเมนูที่ต้องใช้อ่ะอันนี้ขอบอกว่า
ทุกอย่างทุกอย่างต้องลวกผักก็ลวก
ใช่
หาอะไรอีกอ่ะ
ห้าร่องหาที่ร่อง
ขึ้นเขียงเลย
มาโอ้หัวบ้านไม่รีนี่สุดยอดจริงๆเลย
ใช่อ้าว
สุกไหมอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะเนื้อมันแดงปะล่ะ
แดงไม่แดงเลยอ่ะ
แดงงั้นก็ไปสุก
นิดเดียว
ไป ลวกใหม่
เดี๋ยวลวกก่อนนะเหลือสุกไหมอ่ะเหลือ
เหลือในสุกแล้วนะ
เดี๋ยวต่อไปเราต้องเอาเลือดขืนเลือด
เอาเลือดคืน
เลือดขืนหนา
โอเคเดี๋ยวมาดูตอน
เสร็จเลยดีกว่าตอนนี้มันวุ่นวายมาก
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น
เสร็จหรือยังเนี่ย
โอ้ ยังจ้ะ
ทำเมนูอะไรเนี่ยมันโคตรยากเลย
มันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าอ c เซสซอรี่มันเยอะ
โอ้โหเยอะมากทั้งลวกทั้งต้มทั้งทอด
ใช่ใช่ใช่
นี่มีลวก
มีลวก
แล้วดูนี่เต้าหู้ทอดอยู่ในกระทะอยู่เลยแล้วก็มีแผ่นเกี๊ยวทอดอีก เป็นเมนูที่วุ่นวายมากกุ้งอีกเนี่ย โอ้โห
พี่ครับไปนครปฐมไหมเดี๋ยวผมปั่นสามล้อไปส่ง
นี่มันเด็กมาสามล้อ
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
เฮ้ยลูกค้ารอนานเนี่ย
โอ้ลูกค้าอดใจรอแป๊บนึง
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เต้าหู้
เต้าหู้ เต้าหู้ทอดนี่แหละ
มันเต้าหู้
เต้าหู้ทำไมอ่ะ
เมนูใหม่
เต้าหู้ทอดแล้วหมามากิน เลยห้องเลย
ไม่น่ากินเลย
รอใช่ใช่
กับชั้นด้วย
ใช่
โอ้นี่เหลือจากงานที่แล้วชัวร์
ใช่ไม่ใช่ผมซื้อมาเมื่อวาน
ไอ้ลูกค้าโต๊ะ3อ่ะ
ตายแล้วรอนาน
เดี๋ยวตายไปแล้ว
หลับไปแล้วอ่ะ
หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน
ทุกคนเมนูนี้ทำกินโคตรยากเลยอะไร
หมูฮ้อง
ไม่ใช่เต้าหู้ทอด
อร่อย
แค่เต้าหู้ทอดเนี่ยนะ โอ้โหโอ้โหเมนูทำกินยากมากเลยทุกคน
เมนูเอาเป็นเต้าหู้ทอดใส่น้ำจิ้มมาพอแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว
ลูกค้ารอไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นการเตรียมเครื่องนี่แบบวุ่นวายมากวันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนี่2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแล้วลูกค้าจะกลับหมดแล้วเดี๋ยวรอดูตอนเคี่ยวน้ำจิ้มเลยตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวไม่บอกว่ามีอะไรบ้างลวกอะไรทอดบ้าง
Several bad puns later.
เดี๋ยว ไปแม่ครัว มึงต้มไข่ยังไงเนี่ยดูดิเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาแดกไข่ลวก ยังไงฮะเมื่อคืนแห้ง
ไม่ใช่เมนูมันต้องมีไข่ลวกด้วยเหรอ
มันเมนูไข่ต้ม
เอาแล้วไม่โอ้โหลวกมานุ่มเลย
ไอ้เหี้ยต้มเป็นไข่ลวกไงดูดิใส่ซอสใส่อะไรอร่อยเลยเดี๋ยว
เอาอีกปะเนี่ยเอาอีกปะเนี่ย
เอามีอีกใบไหม
นี่
โอ้โหดูดิอันเนี้ยน้องๆไม่เชื่อว่าแม่งต้มไข่เป็นไข่ลวก
เฮ้ย เอาอันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
โอ้
อันนี้ของพี่
โหดูดิ
อันนี้ของพี่นะ
ครับผม
โอ้ตายแล้ว
หนักมาเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
ทำกันบ้านเนี่ย
โอ้โห นี่ไข่ดิบแท้ๆนะ
ไม่ดิบนี่ดูดิ
ไอ้หนูต้มไข่ยังไงให้เป็นไข่ลวกวะเนี่ยโอ้ยดูดิคนเห็นเลยอากูเอาไหมพอดีเลยครบคน
ครบคนเลยไม่ต้องทำแล้วไอ้อะไรห้องอะไรเต้าห้องเต้าแห้งอะไรน่ะ
โอ้โหไง โอ้โหแจ๋ว แจ๋ว ได้ครับได้ครับโอ้โหเสิร์ฟ
โอ้ย
โอ้โห
น่าดูอะเต้าห้องเยอะเลยแต่ไข่ลวก
จริงๆแล้วอันเนี้ยมันจะต้มมาไม่กินกับไอ้เนี่ย ไอ้อะไรวะไอ้เต้าคั่วอะไรเนี่ยแต่ทีนี้ต้มมาให้เป็นไข่ลวก
เต้าห้อง
เด็ดเลย
เต้าห้อง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยดูอีกใบดิว่ามันก็พวกกันหมดแหละ
มัน
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้า
เรามาทำพริกน้ำส้มกันก่อนกว่าระหว่างรอ
อันนี้คือของจำเป็นในสูตรนี้เลยใช่ไหม่
คือใช จะมีพริกน้ำส้มแล้วก็ น้ำตาลกับน้ำมะขามเคี่ยวออกรสหวานเปรี้ยวหวานนิดหน่อย
เหรอ
ใช่มานี่ก็จะมีกระเทียม
ใส่กระเทียมลงไป
ตามพริกน้ำส้มเนาะ นี่
กระเทียม
แล้วก็พริกแดง
พริก หรือภาษาใต้เรียกว่าดีปลี
ตำ
โครก
โปก
พอละเอียดแล้วก็
ตักขึ้นพักแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูคนใส่
เดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้โขลกเข้าไปวิธีต่อไปคือได้
เคี่ยว เอาน้ำหมด
อ๋อน้ำถังเร็ว
เคี่ยวไอ้น้ำหวานน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหวาน
ใช่
ขั้นตอนแรกการเคี่ยวน้ำจิ้มหวานก็ขั้นตอนแรก
ใส่ ขั้นตอนแรกใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไป
ไปประมาณถ้วยหนึ่ง
ตามใจชอบ
หนึ่งถ้วย น้ำมะขามเปียก
แล้วก็น้ำมะขามเปียกเขย่าเขย่า ไม่เขย่าได้ไงมันนอนก้น น้ำมะขามเปียก
เรื่องหนึ่ง
ใส่ไป
หนึ่งถ้วยตวง
โอ้โห
เหมือนไม่ข้นเลยอ่ะ
แต่อาจจะเปรี้ยวนะ
น้ำตาลปี๊บ
พูดภาษาอะไรอ่ะ
ตาลปี๊บสัก2 ช้อนคน
2 ช้อนโต๊ะ โอ้โหยังเคี่ยวเลย
2 ช้อนโต๊ะ
เคี้ยว นานอ่ะอันนี้คือน้ำจิ้มหวาน
เคี่ยวให้มันเหนียว
อ๋อ
ให้มันข้นให้มันเหนียวมีความหนืด
อันนี้คือสำหรับใครอยากทำก็ง่ายๆน้ำจิ้มทำง่ายมากใช่ไหม
น้ำจิ้มทำง่าย
นี่ตอนนี้ก็เริ่มเดือดละ โอเคครับทุกคนตอนนี้เมนูใกล้เสร็จแล้วนะครับเท้าหัวใกล้แล้วตอนนี้อุปกรณ์อ c เซสซอรี่เตรียมครบหมดแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะร้อยไหม
Many hours later.
เสร็จแล้วนะคะ โหกว่าจะเสร็จได้ยากเย็นแสนเข็ญลูกค้านี่ขาดไปอีกหนึ่งอย่างนะคือไข่ไม่ได้ต้มแล้วลูกค้าไม่รอแล้วลูกค้าบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจะกินแล้วจะกินแล้วจะกินแล้ว
ใช่ <laughs> กินไข่ลวกไปแล้ว โอเค
อ่ะ
นะเสร็จแล้วหน้าตาเป็นงี้
เดี๋ยวไม่มี
โอ้โห
ไหมอลังการงานสร้างไหม
อันนี้ของมีอะไรบ้างอันแนะนำหมดเลยของเครื่องเคียง
เครื่องเคียงก็มีนี่เส้นหมี่ หมี่ขาวมีถั่วงอกลวกแตงกวาสดหั่นผักบุ้งนี้ก็คือผักบุ้งลวกแล้วก็มีเลือดหมูสามชั้นเต้าหู้ทอดกุ้งทอดเกี๊ยวทอดอันนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะเกี๊ยว
แล้วแต่
ใช่
แล้วก็
น้ำจิ้มก็จะมีน้ำซอสหวานก็น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บ
เคี่ยว
เคี่ยวให้หนืดเลยนะแต่อันนี้คือลูกค้ารีบร้อนแล้ว เราก็เลยขอประมาณแค่นี้ก่อนส่วนอันนี้ก็เป็นพริกน้ำส้มพริกกระเทียมน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนิดหน่อยน้ำตาลทรายนิดหน่อย
โอเค ทีนี้ถึงเวลากินแล้ว
ใช่เดี๋ยวจัดการให้ลูกค้านะ
แม่ มานี่เรียกลูกค้ามาชิมก่อนไหนวิธีการกินทำไง
ก็ใส่ทุกอย่างใช่ใส่ทุกอย่างเลย
เป็นแม่ครัวด้วยเป็นเด็ก
ง่ายๆว่ะใส่ทุกอย่าง
ใส่ลงปากเลย
ง่ายๆจานมันเลย
รอมานานละ รอทำแต่8 โมงได้ยินเสียงนี่บ่าย 2แล้ว
ทำไม่ยังไม่ตื่นเป็นเมนูที่ทำกินยากมาก
ทางเวียดนาม
เส้นย้อยลงไปแล้ว
อันนี้คือรสชาติยังไง
หวานหวาน
อันนี้คือเผ็ดเผ็ดอ่ะ
เผ็ดเปรี้ยว
เจ๊ไม่กินเผ็ดน้อย
แม่ปรุงเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยดูดิพอปรุงมาแล้วหน้าตามันเป็นอย่างนี้
แล้วก็คลุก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 
คลุกให้เท่า
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเอาง่าย
เดี๋ยวให้ดูนะเวลากินแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เออเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ยิ้มเป็นไงล่ะช่องนี้เอาคนใช้มานั่งกินข้าวด้วย
นี่ให้เกียรติมากเลยรู้ไหม มันแบ่งทำวันนะ
กูว่าซีโอนะมึง
เออซีโอนะรู้เปล่า
มึงจะให้แม่ด่าออกช่องพี่เจี๊ยบไม่ได้นะ
เฮ้ยมันแข็งงั้นเลยไหวห่าง
อาหารใต้
คือที่อะไรวะบอกไม่ถูก
รสชาติเหมือนอะไรแม่
มันหวานวะ
ก็หวานอันนี้ได้เยอะไง
จ้ะถ้าเกิดไม่อยากหวานมากก็ใส่พริกน้ำส้มเข้าไปอีก
ชื่ออาหารมันคืออะไรนะ
ข้าวคั่ว
ไม่เคยกินเลยใช่ไหมเนี่ย บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวมึงยังกินแต่กุ้งไม่ได้
ลูกค้านี่ขโมยกินไข่ไม่พอนะกินกุ้งไปอีกแล้ว
แม่ไม่บอกเลยรสชาติเป็นไง
เตี๋ยวหลอดอ่ะ เตี๋ยวหลอด
ก็ประมาณนึง
เหมือนเตี๋ยวหลอดเหรอ
เตี๋ยวหลอด
เป็นไม่ต้องเยอะของพ่อ
เฮ้ย
อะไร
คนใช้มาไม่พอคนงานมาอีกเหรอ เฮ้ยคนงานหนีไปคนนึงเอาไปเลย
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
ของพ่อไม่ต้องหวานมากไม่ต้องเปรี้ยวเยอะ
มึงก็รู้ว่าพ่อนี่ยศขนาดไหน
ผู้พันของพ่อกินแล้วไม่จัด อ้าวลองคน
บอกไม่ถูกเลย
บอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้
เราไม่เราก็ไม่เคยเจอ
เขาเรียกอะไรนะ
ข้าวคั่ว
งงเลย
งง
งงกันเป็นแถบ
ถ้าเป็นไอ้นี่ก็คง
เห็นเครื่องปรุงแล้วพ่อนึกถึงไอ้ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะแล้วก็
แผ่น
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะที่ใส่เครื่องเยอะ
ใช่
แล้วมันก็ห่อ
ถ้ามีเป็ดอะไรได้
ห่อแล้วก็กินเป็นไงฮะ
ไม่บอกไม่ถูก
เสียอย่างเดียวอ่ะถ้าสั่งกินที่ร้านอ่ะ
มันขาดเค็ม
ขาดเค็มเพราะอันนี้จะไม่ออกเค็ม
มันจะออกหวานเผ็ด
ตัวนี้
มันต้องใส่แบบน้ำปลาหวาน ก็กินได้
แล้วแต่คนชอบถ้างั้นต้องเอาน้ำปลามาใส่เพิ่มทีหลังได้
ต้องใส่น้ำปลา
เป็นไง
จะไปชนหรือไประยองเนี่ย
ทำไม
หาทางไม่เจอ
พ่อหลงเลย
ต้องใส่หวานให้เยอะอีกหน่อยพี่
อ้าวพ่อใส่เลยเติมแล้วแต่
มันน่าจะค่ะมันน่าเราต้องมีเค็มด้วยมั้ง
มันน่าจะขาดเค็ม
ใช่อันนี้มันไม่เค็มไง
ไม่เน้นเค็มคือเขาไม่เน้นหรือเราไม่เน้น
มันเป็นอาหารริมทะเลมันมีความเค็มของทะเลอยู่แล้ว
ธรรมดาไอ้คนภาคใต้นี่รสเขาจะจัดนะ
แต่นี่ไม่จัด
แล้วทำไมมาเจอนี่งงเลย
เหมือนเวียดนามเลย
นี่ยังอาหารจีนเลย
อันนี้เป็นของเขาเรียกกินเล่นหรือ
อาหารอาม่า
เป็นวางกินเล่น
เรียกว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟแบบขนาดออเดิร์ฟยังนานขนาดนี้ เฮีย ไอสัตว์สั่งอาหารหลักว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องแดก
อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของสงขลากับพัทลุงนะพ่อ
ถ้าเป็นปอเปี๊ยะใช่ป่ะน้ำเขาก็จะออกหวานๆหน่อยใช่ป่ะคล้ายๆไก่นั่นอ่ะเนี่ยน้ำเขาจะคล้ายๆงี้แต่ก็จะทำเหนียวเนี่ยแล้วก็ราดพรุดเนี่ย
เป็นไง
ที่จริงเพราะว่าเรารีบใช่ไหมมันต้องเคี่ยวหนืดกว่านี้อีกนิดนึง
แล้วก็ใส่น้ำตาลไอ้ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง
ถ้าไอ้นี่แบบติดเหนียวนะ เพราะว่าก็คือนั่นอ่ะปอบเปี๊ยะที่มาวางก็โอเคนะ
เป็นไงฮะ
ภาพรวมแล้วก็ยังดีกว่าปล่อยให้กระเพาะหิว
ยังดีกว่าปล่อยให้กระเพาะหิว
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
เอาน้ำจิ้มหน่อย
ก็เราบอกไม่ถูกนะ ว่า
กินเป็นขนมจีนเลย
ว่าเป็นไหนไหน
มันหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะมันไม่เค็มอ่ะ
ใช่
ถ้ามันเค็มอ่ะมันก็จะอร่อยหน่อย
แต่เพราะว่าไอเนี่ยถ้าเองปรุงรสนะ
ถ้ามันเค็ม
ออกเค็มๆหวานๆหน่อยไม่ให้มันแบบให้รสชาติมันกลมกล่อมเพราะว่าจะดีกว่า
ใช่เป็นไงครับนี่เชฟระดับ5ดาวมาชิมเลยนะ
แต่ไอ้นี่มันไอ้นั่นไอ้มันออกหวานอย่างเดียวไง มันก็เลย
ละเอียดขนาดนี้
อะไรวะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้ปรับปรุงไปแก้ไขใหม่
ถูกต้อง
ไปวันนี้
ก็
วันนี้เอาไปกี่ดาว
เชฟให้กี่ดาวครับ
ให้กี่ดาว3 ดาว
ให้3 ดาว
วันนี้อาหารไม่ถูกปาก
พ่อให้กี่ดาว
บอกไม่ถูกว่ะ
นึกไม่ออกแล้วพ่อไม่ให้นักดาวเอาไป เอาไว้เมนูหน้า
ไว้เมนูหน้าไว้ทำให้พ่อกินใหม่มาดูว่าจะทำอะไรให้พ่อแม่กินอีกถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยก็เมนูนี้คอมเมนต์กันมาทักทายมาบอกได้ว่าเฮ้ยพี่เจี๊ยบมันผิดตรงไหนมันขั้นตอนมันเป็นยังไงของแต่ละพื้นที่และแต่ละจังหวัดเรียกว่าอะไรคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเอ้ยอย่าลืมไปซื้อ Cleo Fiber by NJ ได้ที่เพจ Cleo Fiber by NJ แล้วก็น้ำยาเคลือบสีเคลือบยางดำและขจัดคราบอเนกประสงค์สั่งได้ที่เพจ Crazy Car อย่าลืมไปสั่งกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห หมด
เต็มมือเลย